ในแง่ของความช่วยเหลือเมื่อวานนี้มีการประชุมกันครับโดยอธิบดีกรมยุโรปอธิบดีกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกามีเอกอัครราชทูตที่ตุรกีอุปทูตรักษาการที่อิหร่านซึ่งรับผิดชอบดูแลซีเรียผู้แทนหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนประชุมกันหารือเกี่ยวกับการส่งความช่วยเหลือให้กับตุรกีและซีเรียนะครับเบื้องต้นก็จะบริจาคเป็นเงินครับ5 ล้านบาทให้กับตุรกีแล้วก็1 ล้านบาทให้กับซีเรียแล้วก็เตรียมความพร้อมในการจัดส่งหน่วยกู้ภัยแพทย์เผชิญเหตุฉุกเฉินตลอดจนการเตรียมการจัดส่งอาหารและของใช้จำเป็นโดยหลักการสำคัญก็คือเป็นไปตามความต้องการของประเทศผู้รับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของสำหรับการกู้ภัยการบรรเทาสาธารณภัยเวชภัณฑ์เนี่ยนะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็จะรับหน้าที่เป็นหน่วยงานประสานตรงกลางสำหรับส่งความช่วยเหลือให้กับทั้งสองประเทศและเมื่อวานนี้ตัวของ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณดอนปรมัตถ์วินัยยังได้ไปลงนามแสดงความเสียใจต่อเหตุแผ่นดินไหวที่ทางสถานทูตนะครับตุรกีประจำประเทศไทยด้วยนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดกรณีแผ่นดินไหวที่มีข่าวเศร้าว่าคนไทยเสียชีวิตนะครับ